นี่คือแผนของเราไง อย่างแรกเราต้องลงไปโลกเก่า เสร็จแล้วก็ถ่ายอะไรสักอย่างที่มันน่ากลัว โพสต์ลง SpookyTube แล้วก็เป็นไวรัลได้ตังค์นี่แหละ เออ เพราะถ้าเราไม่เป็นอย่างนั้นเราจะเป็นโรคซึมเศร้าตาย
มึงไม่โปรเลยเหรอวะ
ตอนนี้คือกล้องเลยน้อง เราจะเป็นโรคซึมเศร้าตายนะถ้าเราไม่แบบว่า
เราเล่นแบบปกติเนี่ยเหรอครับ
เป็นโรคซึมเศร้าแต่เป็นโรคซึมเศร้าก็ ทุกคนนะครับ ไปเลยกดปุ่ม ไปเลยโรค
เดี๋ยวกูซับมารีนกันเลย
เป็นกระปัง ไปนะ ไอ้น้องอ้าว
เฮ้ยไอ้ปั้นปั้นปั้นผีผีไอ้ปั้นเจอผีเลย
โอเคมา ไหน ไหน
มึงดูดิ
เฮ้ยนั่นมันผีว้า
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผีเครื่องปั่นผีเครื่องปั่น เออนี่ไงผี เฮ้ยเราเจอผีเครื่องปั่นเราจะปีเครื่องปั่น
มันหน้าตามันหลอก
โอ้โห
มัน
ผีเครื่องปั่น
กูมันการ์ตูนเลยดิ ว่ามันงงว่ะมันไม่ใช่
เอาผีเครื่องปั่นเอา เครื่องปั่น
มันอาจจะพาไปหา รัดบอสก็ได้นะเว้ย
เอา
ที่แน่ว่ามันพาเฮ้ย
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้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 แรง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 
เฮ้ย
เออโอ้โอ้โอ้ไปดีกว่าไป
แต่ว่ากลับไหมกลับไหมกลับไหม
กลับไป ช่วยด้วยตาย
มึงอ่านให้จบมึงอ่านให้จบก่อนมึงอ่านให้จบก่อน
เอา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  ขึ้นประตูดีกว่าอย่างน้อยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
เฮ้ย
มันอยู่นู่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยววะถ้าเรา เดี๋ยวกูล่อมันมาเดี๋ยวกูเสี่ยงชีวิตเองไงนะ
เห็นไหม เราเหลือแบตอยู่66%
มึงมานี่ดิ เอามันไปแล้วอ่ะ
อ้าว
โอ้ นึกว่าแม่งจะพากูไป
ไม่อยากออกแล้วอ่ะไม่อยากออกแล้วเลือดเหลือแค่นี้ กลับมาก่อนดีไหมกลับมาก่อนดีไหม
เออเรื่องแม่งเหลือ กลับเลยเหรอแต่มึงขับทีมได้ไม่กี่วิเองเนาะ
ได้60ไหมถ่ายบรรยากาศเฉยๆก็พอแล้วไป
เดี๋ยวไม่ได้หก เฮ้ยมันกลับมาแล้วเหรอกูได้ยินเสียงมัน
ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินเสียงมันอะ อยู่ไหนวะ
อาจจะเป็นแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไหม
ไม่แม่งอยู่โน่นไงเห็นปะล่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยมันบั๊ก เฮ้ยดูเลยมันดีมันน่ารักมากเลยอะ
ตัวอะไรอะ
นั่นน่ะมึงเห็นมันอ่ะ มันเด้งอยู่อ่ะ ไหนกูดูใกล้ๆดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ปั้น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 
โอ้ my god มันจะวิ่งมาหาฉัน
โอ้ my god โอ้ my god
เออ
ไอ้เชี่ยปั้นปั้นมันจะฆ่ากู
นี่คือการ โอ้ย stop stop อย่าเอามาล่อมาตรงนี้เลย เราจะ
มันไม่เป็นไรมันอ่ะ เฮ้ยปั้นปั้นปั้นพี่โกโร่
ฮะอะไรคือพิกโกโล
มึงดูดิ
โอ้ย โอ้ยพิกโกโล
พี่โกโร่ไอ้เหี้ย
โอ้ย ผีพิกโกโลเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้า เอา
พี่โกโร่ไอ้
พิกโกโลเหรอ
เอ้ยมีประตูไอ้ปั้น
เอ้ยโอ้
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ย
ไอ้ปั้น
เอา กดไปแล้วเมื่อกี้กดแล้วเมื่อกี้กดแล้ว เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยตายเลย
กดแล้วมันไม่ปิดให้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ป้า
มันไม่ปิด
ผีแม่งเดินมามึงไม่รีบกดเพราะตอนกูตายอ่ะ
กดแล้วเมื่อกี้กูกดแล้วเมื่อกี้กูกดแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลยเริ่มใหม่เลย เฮ้ย นี่ครับสภาพของคนไม่รอนะครับ โอเค
น้องเสร็จเลย
เราสามารถอัดถ่ายประจานผู้ชมได้นะครับว่ามีคนไม่รอนะครับว่าคุณทุกคนใน Spooky Tube เลยได้เห็น เกิด SpookyTube
แล้วเราเอาไปลงใน YouTube จริง
เอาลงใน YouTube จริงๆเนี่ย
ๆเฮ้ยตอนนี้เราไม่เจอ
ไหนมาดูกันว่าจะเจอเครื่องปั่นอีกไหม
ไม่เจอเว้ยเราไม่เจอเลย ตอนนี้โชคร้ายว่ะ สงสัยเราต้องเดินเข้าไปในโรงแรม
อ๋อนึกว่าจะได้เจอเครื่องปั่นลองไปดูตรงนี้ไหม
เดินกระตุกจังวะ ทำไมกูเดินช้า
แถวนี้ไม่มีอะไรเลย
มึงไปดูในโรงแรม
อุ้ยอุ้ยภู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 มาดูนี่มาดูนี่
เราจะลองวิ่ง
ทาง
เอาวะ
นี่นะครับวิธีเพิ่มยอดชมไงเราต้องทำตัวแบบท้าทายไปเลย อ๋อ
ถ้ามึงหันหลังมาแล้วเจอพี่ซีดมึงทำไง
หันหลังมาแล้วเจอพี่ไซด์เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย กลัวว่ะ ตอนเนี้ยกลัวเจอไอ้หนอนอะ
ทำไมมันสะท้อน
เสียงอะไรวะ อุ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร เจอตัวอะไร
ไม่มีไม่มี
ทำไมเมื่อกี้มันตริงอ่ะ
มันแค่หลอน
อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
ไม่เชื่อแล้วว่ากูลองเข้าไปดู เอ้า
อ้าวสวยแล้ว
เฮ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอะไรอะใส่โค้ดอะไรอะ
ฮะ
ไอ้บอลมึงต้องใส่โค้ดให้กูเว้ยไม่งั้นกูตายไอ้
มันคืออะไรอ่ะเขาให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เหมือนกันเอ้าไอ้กลายเป็นผนึกโกคุมุงเจียว
O Z H F Y Q H H มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะโคตรอันตรายเลยเว้ยบ้าน
เงียบไปเลย ไม่ต้องพูด ใครมันจะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะมันคือตัวบ้าอะไรกันน่ะ
เนี่ย มันคือเครื่องทรมานเว้ย
เอาแค่นี้พอไหมกลับขึ้นไปเลย
เฮ้ยมึงก็แบบว่ามันน้อยไปหน่อยป่าวะ
ไม่น้อยหลัก50%แล้ว
50%ส่วนใหญ่เขาอัดกันหมดมันไม่ใช่
ก็ลองขึ้นไปไงเผื่อเจออะไร
รู้สึกทาง
ขึ้นไปไหม
อ๋อโอ
ไป
เคโอเค เนี่ยมันไม่เมื่อกี้คือแบบกูตกใจหมดเลยแม่งกูเดินเข้าไปข้างในแล้วกูแบบว่าค่อนข้างอร่อยเลย
เมื่อกี้โดนทิมเมื่อกี้โดนทิม
มันก็โล่งเหมือนกันนะในข้างบนอะจริง มันไม่มีอะไรเลยว่าแย่ละ
ไปกลับไหมล่ะขึ้นกัน
ว่าเจอแบบอภิมหา
ลองทำฉากวิ่งไหม โอเคประมาณนี้
ไม่มีอะไรเลยอะข้างนอกมันไม่มีอะไร
ไป กลับเถอะเหลือ 14% แล้วจะหมดละ ก็ถ่ายตรงนี้เอากดปิดหน่อยนี่แสดงวิธีให้ปีศาจรู้เผื่อปีศาจดูสปูกี้ทูบ
เลย เฮียปีศาจดูสปุกกี้ทูบแล้ว
นี่ไง แสดงให้รู้ว่าเปิดยังไง how to เปิด
How to ปิด How to กลับ
เหลือ1%แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย เรามาถ่ายสวนดอกไม้ของเรากันเถอะ
โอ้โห
นี่นะครับคือ เครื่องที่เราใช้อัปโหลดนะฮะได้2 วิอะเมื่อกี้ได้ 0.2 วิอะ นี่โยนลงไปอ้าว เอาไปไป
เอ้าไฟฉายกูเอ้าโยนไฟฉายแล้วมันสลายไปเลยอะ
โยน อะไร กำลัง extract เลย โอ้เราได้ดิสแล้วนะนี่คือดิส
เอ็กแท็ก เอ็กแท็กเฟลเลย
เราต้องไปอัปโหลดไงเราต้องอัปโหลด นี่เครื่องอัปโหลดไปยัง Spooky Tube ไง
เดี๋ยวดูดิ
นี่เป็นโคตรหล่อโอ้โหกล้องโคตรดีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ
กล้องระดับโอเค
นี่ประจานคนไม่รอเลย เอาที่ถ่ายแล้ว They must be rich and นี่สิ่งที่เขาเรียกว่าคอมเมนต์
พูดดิ ถ้ามึงหันหลังมาแล้วเจอผีสิง
ไม่ใช่
ตัวเจอหนอนนะ
นี่ไงเข้าไปเลยเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้กูงงเลยเว้ย
ดีนะมีหนูช่วยเอาไว้อ่ะ
เอาแล้วกูตาย
รู้จักเปล่า คนที่มีวิ่งอ่ะ เขาจะฉลาด
เฮ้ย700วิวแล้ว700วิวแล้ว
ไม่รู้ว่ะ อาจารย์
100
อันนี้ดู
เฮ้ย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 
Is that a factory นั่นคือ
เฮ้ย
900
เก้าเอ้ยน่าจะได้ถึงเป้าอยู่แหละ นี่ไงทำฉากวิ่งเลยทำฉาก
เฮ้ยถึงพันอยู่ว่ะถึงพันว่ะ
1,000
วิ่งเลย ทำฉากวิ่งเลย
1,001
I wonder if my grandparents live there.
ฉากวิ่งเลยทำฉากวิ่งเลย นี่ไงฉากวิ่งสุดหล่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงแสดงให้เห็นว่า เผื่อปีศาจดูสปูกี้ทูบ นี่วิธีนะครับ
โอ้โห
เรียบร้อยอุ้ย โห
โอ้โห
อู้นี่คือคลิปที่คนดูเขาชอบสินะ
ไอ้เหี้ยปั้นเลิก
โคตรหล่อ
เฮ้ย
ได้ 188
แต่ว่าเลิกทำ YouTube เลยเว้ย
เรื่องคำ YouTube จริงๆเลย โยนี่ผมเองนะครับ ที่ผมหายไปนานเนี่ยผมมีเหตุผลนะก็คือขึ้นต้นด้วยขอไข่ครับลงท้ายด้วยจอจานนะโอเคนะครับ